สวัสดีครับผมนายศุภณัฐ รักษา วันนี้จะมานำเสนอชุดเพิ่มกำลังไฮดรอลิก ตอนแรก
สายยาว
เข้าไปที่ขั้ว P
นะครับ มาต่อตัวจ่ายน้ำมันนะครับ
ออกมาเข้าที่จุดจ่ายน้ำมันแบบมีเกจ
ต่อไปก็เอาสายกลางนะครับ
สายกลาง น้ำมัน
สายกลางนะครับมาต่อที่รู T ข้างล่างนะครับ
รู T เข้าที่จุดจ่ายน้ำมัน
นะครับ เข้าลำกล้องแล้ว ก็มาต่อที่ตัวนี้นะครับ
ก็เปิดเครื่อง จากนั้นจะปรับที่เครื่องให้เป็น 50 บาร์
นี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ดู เปิดแล้ว รัวได้ 50 บาร์นะครับทุกคน
คืออะไร 50 บาร์ เครื่อง
โอเคนะครับ ตัวปีนะครับทุกคน
ออกจากจุดจ่ายน้ำมันแบบมีเกจมาเข้าที่ T
นะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับ ก็อันนี้นะครับ ตัว T
ก็สุดท้าย ขั้ว T มาเข้าที่จุดจ่ายน้ำมัน
เดี๋ยวเราก็เปิดนี่ แล้วก็มาวัดดูให้ได้ 30 นะครับ นี่ครับ 30 พอดีเลย ครบยิงนี่ โอเคนะครับ ก็ปิดนะครับ ก็
จะมาปรับให้ได้ 30 บาร์